สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันพุธที่ สิบหก ตุลาคม หกสิบเจ็ด นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางของวันที่ สิบหก นะครับเรามาสรุปผลของ วันที่ สิบสี่ กันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับผมให้เด่นไปที่ศูนย์และก็หนึ่งสูตรฟันไปที่ศูนย์ ผล เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับก็มาที่หนึ่งหลักสิบบนนะครับมาตัวรองนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนไม่มานะครับ สำหรับเจาะสองตัวสามตัวนะครับถือว่าพลาดไปนะครับก็มาแค่สายวิ่งสายรูดหนึ่งบนนะครับ ในส่วนของเจาะสองตัวนะครับ ก็ให้เน้นไปที่หนึ่งหกนะครับก็มาเป็นตัวกลับหนึ่งเก้านะครับก็น่าเสียดายอยู่เช่นเดียวกันนะครับแต่ ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับสำหรับเจาะสองตัวสามตัวนะครับ ก็ถือว่าแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับเด่นสองตัวนะครับกลับมาเดินต่อนะครับหลังจาก หลุดไปสองวันติดนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่สองและก็ศูนย์สูตรฟันไปที่สองผล เก้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับในส่วนของเด่นสองตัวสูตรใหม่ถือว่าพลาดไปนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับหลังจากเดินกันมา ติดต่อกันมาหลายงวดนะครับสำหรับเด่นสองตัวของ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ก็ถือว่าแนวทางของเรายังเดินต่อนะครับเป็นงวดที่สิบห้าติดต่อกันนะครับสำหรับ แนวทางของ ลาวพัฒนาเด่นสองตัวนะครับต้องย้ำนะครับว่านับรวมสองสูตรนะครับ แล้วก็นับรวมวิ่งรูดสิบเก้าประตูด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามกันต่อแล้วกันนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับพลาดเจาะสองตัวสามตัวนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับก็ย้ำเสมอทุกคลิปนะครับว่าแนวทาง มีเข้ามีหลุดนะครับแล้วก็ย้ำเสมอนะครับ ว่าแนวทางเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนนำไปใช้ทุกครั้งด้วยนะครับยังไงก็นำไปใช้อย่างมีสตินะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับควบคู่กับแนวทางของเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เรามา ดูกันที่แนวทางของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่เจ็ดและก็แปดนะครับสูตรฟันไปที่แปด ตามสูตรคำนวณนะครับยังให้ระวังเลขเบิ้ลเลขหามไว้นะครับยังมีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดิมนะครับใครชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังกันไปด้วยนะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก แล้วก็เจ็ดเก้า ชุดคู่แปดนะครับก็จะมี แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แล้วก็แปดเก้า ชุดสามตัวนะครับ สองแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง และก็หกแปดศูนย์ เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ หก เก้า และก็สองนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับสูตรฟันไปที่ แปดศูนย์ แล้วก็ แปดหนึ่ง นะครับ ชุดคู่เจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง ชุดสามตัวนะครับสูตรฟันไปที่ สองแปดหนึ่ง สำหรับเด่นสองตัวนะครับ เจ็ด แล้วก็แปดนะครับ แนวทางที่สิบหกนะครับไม่ชนกับเด่นสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เด่นสองตัวกับเด่นสามตัวไม่ชนกันนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่ามีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับอาจจะมา เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดสอง หรือ แปดหก แปดเก้า แปดสอง นะครับ เจ็ดหก แปดหก นะครับมีอยู่ในชุดเจาะสองตัวนะครับอยู่ในชุดรองนะครับ เจ็ดเก้า แปดเก้า นะครับก็มีอยู่ในชุดเจาะสองตัวอยู่ในชุดรองเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ เจ็ดสอง แปดสอง ก็อยู่ในชุดสองตัวนะครับแต่อยู่ในชุดรองนะครับ ก็ย้ำเสมอนะครับว่าถึงแม้จะไม่อยู่ในชุดตัวเน้นตัวฟันนะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าสิบชุดนะครับ คู่สองตัวทั้งสิบชุดมีโอกาสมาได้ทั้งหมดนะครับแต่ ตามสูตรนะครับจะชี้ไปที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง นะครับก็วิเคราะห์ตามสูตรที่มีนะครับ สำหรับเจ็ด เด่นสองตัวนะครับเจ็ดแล้วก็แปดนะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่แปดนะครับ เพราะว่าแปดนะครับในสูตรย่อยนะครับ ที่ผมมีนะครับชนกันมากที่สุดนะครับ ก็จะชนกันมากกว่าเจ็ดนะครับประมาณสี่สูตรนะครับในส่วนของเจ็ดก็จะชนน้อยนะครับในส่วนของสูตรย่อยนะครับ แต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับว่าเด่นสองตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับถึงแม้ว่า เจ็ดนะครับจะชนกันน้อยกว่าแปดประมาณสี่สูตรก็จริงนะครับ แต่ก็ย้ำเสมอนะครับว่ามีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดจะเน้นนะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับให้เน้นไปที่แปดนะครับเพราะว่าแปดนะครับ จะไปชนกับเลขประจำวันของวันพุธนะครับวันพุธจะมี เลขประจำวันนะครับจะมีห้าแปดเก้านะครับเพราะฉะนั้นแปดตัวเน้นตัวฟันนะครับชนกับเลขกำลังวันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ เน้นไปที่แปดไว้ก่อนนะครับแล้วก็รองไปที่เจ็ดนะครับ แล้วก็อย่าลืมเลขเบิ้ลเลขหามนะครับใครยังชอบเลขเบิ้ลเลขหามก็ระวังกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดสองตัวผมให้เน้นไปที่แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่งนะครับให้เน้นคู่ที่มีแปดไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกว่าแปด ชนกันในสูตรย่อยมากที่สุดนะครับ สำหรับชุดรองนะครับก็จะเป็นเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับว่าสี่ชุดหลักนะครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่งให้นำไปใช้ทั้งสี่ชุดเช่นเดิมนะครับ มีโอกาสมาได้ทั้งสี่ชุดนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียวนะครับชุดเม็ดเดียวสูตรฟันไปที่แปดหนึ่งนะครับ สำหรับชุดเม็ดเดียว ของลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับส่วนตัวนะครับผมจะชอบไปที่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ เพราะว่าในหลายๆสูตรนะครับชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกต แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะครับก็จะ ตัวจับคู่นะครับจะมาชนกระเด็นสองตัวของสูตรใหม่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับทั้ง แปดสิบ แล้วก็ แปดสิบเอ็ด นะครับส่วนตัวก็ จะชอบสองชุดนี้มากที่สุดนะครับในส่วนตัวรอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง ยังไงก็นำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับนอกเหนือจากสี่ชุดหลักนะครับให้เพื่อนระวัง เจ็ดสองแปดสอง ไว้ด้วยนะครับ ชุดนี้ให้นำไปใช้เป็นตัวกันไว้ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเก้า แปดสอง แปดหก แปดเก้า มีโอกาสมาได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างที่บอกว่าเด่นสองตัว มีโอกาสมาคู่กับเด่นสามตัวนะครับถ้าในกรณีที่สี่ชุดหลักไม่มานะครับอาจจะมาในหกชุดนี้นะครับยังไงก็ระวังไว้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมจะชอบไปที่ แปดศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวผมให้เน้นไปที่ สองแปดหนึ่ง ตามสูตรฟันเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับทั้งสองทั้งแปดและก็หนึ่งนะครับชนกันมากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้มีโอกาสที่จะมาเป็นชุดสามตัวมากที่สุดนะครับ ชุดรองนะครับผมให้รองไปที่สามแปดหนึ่งนะครับให้รองชุดนี้นะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่คู่ที่ มีอ่าเป็นคู่ชุดเม็ดเดียวนะครับแปดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าใครชอบตามที่ผมวิเคราะห์ไว้ให้ก็ลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับย้ำเสมอชุดสามตัวนะครับให้นำไปใช้ทั้ง สามชุดไว้ก่อนเช่นเดิมนะครับแล้วก็มาเน้นสองแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งและก็หกแปดศูนย์นะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวเด่นแปดนะครับย้ำเสมอนะครับว่าถ้าชอบเจ็ดก็นำเจ็ดมาแทนแปดนะครับก็จะได้สองเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ดหนึ่งและก็หกเจ็ดศูนย์นะครับก็จะได้ชุดสามตัวเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นชุดรองนะครับชอบตัวเด่นตัวไหนก็นำมาปรับเปลี่ยนได้ในชุดสามตัวนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่สองนะครับ เพราะว่าสองจะชนกันมากที่สุดนะครับแล้วก็ รองไปที่หก และก็รองไปที่เก้าตามลำดับนะครับ ในส่วนของเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับพลาดมาสองวันติดนะครับก็ คิดว่านะครับในแนวทางวันที่สิบหกนะครับคิดว่าน่าจะมีติดไม่หนึ่งก็สองตัวนะครับอย่างที่บอกมีโอกาสมาเป็นคู่สองตัวได้นะครับยังไงก็ลองนำไปพิจารณานะครับก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนานะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่หกที่สิบหกติดต่อกันนะครับย้ำเสมอนะครับว่าให้นำไปใช้ เป็นวิ่งรูดสิบเก้าประตูก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะสองตัวสามตัวตามที่ผมเน้นไว้ให้นะครับวิ่งรูดผมก็ให้เน้นไปที่แปดรองไปที่เจ็ด ชุดสองตัวนะครับก็เน้นไปที่แปดศูนย์แปดหนึ่งนะครับชุดสามตัวเน้นไปที่สองแปดหนึ่ง เด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวก็เน้นไปที่สองรองไปที่หกและก็รองไปที่เก้านะครับ เรามาต่อที่เด่นสองตัวของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับเด่นสองตัวนะครับสูตรคำนวณได้ที่ศูนย์และก็สี่นะครับสูตรฟันไปที่ศูนย์ คู่สามตัวสองตัวนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับสูตรหลักเจ็ดกับแปดสูตรใหม่ศูนย์กับสี่นะครับมาจับเป็นคู่วิน สามตัวสองตัวเช่นเดิมนะครับ คู่สามตัวนะครับจะได้เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่และก็แปด ศูนย์ สี่ คู่สองตัวนะครับ ก็จะได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ศูนย์และก็แปด สี่นะครับ สำหรับชุดเน้นของชุดคู่จับวินนะครับสูตรให้เน้นไปที่ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์และก็แปด ศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์และก็เจ็ด แปด ศูนย์นะครับ สำหรับศูนย์และก็สี่นะครับตามเพื่อนท่านใดจะเน้นนะครับผมให้เน้นไปที่ศูนย์ตามสูตรฟันนะครับ ส่วนตัวนะครับศูนย์นะครับในสูตรย่อยชนกันมากที่สุดนะครับและก็รองไปที่สี่ย้ำเสมอเช่นเดิมว่าเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวเช่นเดิมนะครับแต่ตามสูตรคำนวณนะครับ จะชี้ไปที่ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นสายวิ่งสายรูดก็เน้นไปที่ศูนย์ไว้ก่อนและก็รองไปที่สี่นะครับ คู่สามตัวสองตัวนะครับก็เน้นตามสูตรฟันเช่นเดิมสำหรับชุดคู่จับวินนะครับเจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับจะมาชนกับ คู่สองตัวของสูตรหลักนะครับตัวนี้ตัวฟันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีโอกาสที่จะมาเป็นคู่สองตัวนะครับส่วนตัวผมจะชอบไปที่ คู่ที่มีแปดนะครับก็จะชอบไปที่แปด ศูนย์นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าชุดสองตัวในสูตรหลักนะครับผมจะชอบไปที่แปด ศูนย์ แปด หนึ่งมากที่สุดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับก็นำไปใช้ทั้งตัวเด่นตัวรองไว้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าแนวทางของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับจะกลับมาเดินต่อนะครับหลังจากงวดล่าสุดพลาดไปนะครับแล้วก็ในส่วนของสูตรหลักขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับเพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมจะได้โชคดีกันทุกคนเช่นเดิมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็สรุปให้ครบถ้วนทั้งสองสูตรนะครับก็หวังว่าแนวทางจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็สำหรับสมาชิกใหม่นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดในทุกๆคลิปที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับ แนวทางของรัฐบาลไทยนะครับผมได้ลงไว้ให้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าไปรับชมนะครับก็ย้อนคลิปดูได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโชคดีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนารอบเย็นนะครับลุ้นละลุ้นรัฐบาลไทยในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็มาลุ้นลาวพัฒนาช่วงเย็นกันต่อนะครับขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ